ถ้ำโสนภัณฑาหรือถ้ำคลังมหาสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารในเมืองราชคฤห์ ถ้ำแห่งนี้อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองราชคฤห์เกิดจากการขุดเจาะภูเขาเวภารบรรพตจนกลายเป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ซึ่งมีอยู่สองถ้ำติดกัน ชื่อของถ้ำโสนบันดา มาจาก Store of Gold สถานที่เก็บทองคำหรือเก็บสมบัติ ซึ่งถ้ำแห่งนี้มีความแข็งแกร่งปลอดภัย และเชื่อว่ามีเส้นทางไปสู่มหาสมบัติ ตามตำนานเล่าว่าในสมัยพุทธกาลเมื่อพระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอชาตศัตรูผู้เป็นพระราชโอรสจับไปขังไว้ พระนางเวเทหิและอำมาตย์ผู้จงรักภักดีต่อพระเจ้าพิมพิสาร เกรงว่าพระเจ้าอชาตศัตรูจะใช้ทรัพย์สมบัติหมดไปในทางที่ไม่ชอบ จึงนำมาซ่อนไว้อย่างถ้ำโสนบันดาแห่งนี้ เมื่อเมืองราชคฤห์เดิมถูกทิ้งให้รกร้างไป ต่อมามีภิกษุมาอยู่อาศัยจำพรรษา จึงทำให้มีภาพเขียนรูปพระพุทธเจ้า อีกทั้งยังมีการต่อเติมชั้นสองด้วยอิฐในสมัยราชวงศ์คุปตะ ภายหลังเมื่อพระพุทธศาสนาสูญหายไปจากอินเดีย ศาสนาฮินดูจึงเข้ามาครอบครองถ้ำแห่งนี้ ทำให้มีภาพแกะสลักของพระวิษณุด้วย และต่อมาถ้ำแห่งนี้ก็ถูกศาสนาเชียยึดครอง จึงทำให้มีภาพแกะสลักรูปศาสดามหาวีระอยู่บนผนังถ้ำเพิ่มเติมเข้าไปอีก บริเวณผนังถ้ำด้านนอกมีประตูและหน้าต่าง ซึ่งทั้งด้านในและด้านนอกของถ้ำมีอักขระโบราณและเครื่องหมายต่างๆสลักไว้หลายแห่ง โดยชาวอินเดียท้องถิ่นเชื่อว่าสิ่งนี้คือรหัสลับหรือลายแทงที่บอกเส้นทางไปสู่คลังมหาสมบัติของพระเจ้าพิมพิสาร ในสมัยที่อังกฤษปกครองอินเดียได้เคยพยายามระเบิดถ้ำเพื่อหาทางเข้าไปค้นสมบัติ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ จึงยังหลงเหลือร่องรอยไหม้เป็นคราบดำที่เกิดจากการยิงปืนใหญ่ไว้ตรงขอบประตูด้านบนของทางเข้า ถ้ำโสนบันดา ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงเห็นความมั่งคั่งร่ำรวยของกรุงราชคฤห์ที่เหนือกว่าเมืองอื่นๆในสมัยนั้น ส่วนตำนานลายแทงสมบัติที่ยังเล่าขานกันมาจนปัจจุบัน ไม่ว่าจะจริงเท็จประการใดล้วนไม่สำคัญเท่ากับการที่บัดนี้พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัตินั้น สามารถทำสมบัติอันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าให้บังเกิดขึ้นได้แล้ว คือความเป็นพระโสดาบัน อันเป็นอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐที่แท้จริง อย่างที่ไม่มีผู้ใดจะนำไปจากพระองค์ได้ แม้พระองค์จะสิ้นพระชนม์ไปนานแล้วก็ตาม ดังนั้นชาวพุทธหลายคนที่ไปอธิษฐานณถ้ำแห่งนี้ นอกจากจะอธิษฐานถึงทรัพย์สินความมั่งคั่งแล้ว จึงควรจะอธิษฐานธรรมตามรอยพระเจ้าพิมพิสาร คือการได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล จนได้อริยทรัพย์ อันเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐสูงสุดอย่างแท้จริงด้วย